ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะ ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อาจารย์ทำไว้ตั้งแปดคู่เนี่ย ดูก่อนก็ได้ ฟังที่อาจารย์บอกก็ได้นะ สาม สี่ สอง แปด ห้า ศูนย์ สาม ห้า สี่ เจ็ด หก เก้า หนึ่ง สี่ แล้วก็ แปด เจ็ด นะคะ ค่ะ เรามาดูที่กระดานกันนะอ้าวเราเห็นชัดๆเลย ลัคนาจะสถิตที่ราศีกุมในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ดาวพระเสาร์กุมลัคให้เรื่องของดาวพระราหู ระวังแปดเจ็ดไว้ให้ดีๆนะคะ และนำหน้าในเรือนการเงิน ก็คือ สองแปด นะคะ ดาวพระจันทร์แล้วก็ดาวพระราหูนะ เจ็ดแปด เรารอมานานนะ ชุดตรีเทพ เจ็ดแปด แปดห้า เจ็ดห้า เนี่ยตามเวลาสิ้นปีเนี่ยเขาจะออกเนี่ยทุกปีเลยนะคะ เจ็ดแปด แปดเจ็ด แปดห้า แล้วก็ห้าเจ็ดนะคะ ระวังไว้นิดนึง แต่อันนี้ดาวพระจันทร์กุมกับดาวพระราหู และประชิดกับดาวพระเสาร์ด้วย สองแปด สองเจ็ด แปดเจ็ด สำหรับกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ห้าศูนย์นะคะ จตุโกณหน้า จตุโกณหลังนี่หกเก้า ดูดีๆนะ หกเก้า ห้าศูนย์และก็มีดาวพระอังคารสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธ สามสี่ หนึ่งสี่ สี่หก หกเก้า ดาวพระพุธสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธ สี่หก แล้วก็หนึ่งสี่นะคะ แล้วก็หกเก้า นี่คือชุดที่อยู่ข้างล่างนะ และชุดที่สำคัญที่ออกบ่อยๆเลยก็คือ ตรีโกณธาตุลม สี่เจ็ด สี่สาม สามเจ็ด ออกแล้วก็จะเหลือ สี่เจ็ด แล้วก็ สี่สาม นะคะ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยโชคดี มั่งคั่งร่ำรวยกันนะคะ กับเลข เจ็ดแปด สองเจ็ด สองแปด นะคะ แล้วก็ แปดห้า ห้าเจ็ด นะคะ แล้วก็จะมี สามห้า สามศูนย์ ห้าศูนย์ นะคะ รองมานะ และเราก็มาดูชุดข้างล่างนี่ หนึ่งสี่ สี่หก หนึ่งสี่ สี่หก แล้วก็หกเก้า ทีนี้ถ้าใครอยากจะดู สามหก กับ สามเก้า ไว้ก็ไม่เป็นไรนะคะ และอีกชุดหนึ่งที่สำคัญคือ สี่สาม สี่เจ็ด นะคะ อันนี้ก็สำคัญนะ เพราะว่าเป็นชุดตรีโกณธาตุลมครั้งก่อนนี้ออก สามเจ็ด เนี่ย ก็เป็นตรีโกณธาตุลม เขาจะออกอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเป็นธาตุลมนะคะ วิ่งกันน่าดูเลย อาจารย์ก็พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกเยอะเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวย ถูกรางวัลกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ